ส้ม
ค่ะ
พี่มีเรื่องจะถามว่า เวลาเราโพสต์ขายของทำไมเพื่อนในเฟซหรือว่าคนรู้จักอ่ะ เขาไม่ค่อยกดไลค์กดแชร์ให้พี่เลยอ่ะ
โอ้พี่ไม่ต้องคิดมากเป็นกันเกือบทุกคน ถ้าไม่ว่าจะเป็นส้มหรือใครก็แล้วแต่คนที่เขาโพสต์ขายของอะไม่มีใครสนับสนุนเราตั้งแต่แรกหรอก แต่ถ้าวันหนึ่งที่เราสำเร็จอะ คนเหล่านั้นน่ะจะกลับมาปรากฏตัวให้พี่เห็นเอง วันนี้เราไม่มีตัวตนหรอกพี่วันไหนที่เราทำสำเร็จอะวันนั้นจะมีตัวตนแน่นอน พี่อยากให้คนมาสนใจพี่ไหม
ก็อยากนะ
พี่ลองอันนี้ดิ พี่ลองโพสต์ปล่อยเงินกู้ดูสิคนเหล่านั้นจะเข้ามาหาพี่เอง
เออว่ะ
บ่มีหยังได้มาดอกง่ายๆลุกขึ้นสู้ต่อขอแค่เฮาบ่ท้อใจอ้ายเชื่อว่าความฝันต้องเป็นของเฮาจนได้ โอ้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 